สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกรกฎประจำเดือนเมษายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม เป็นธาตุน้ำนะคะ ชาวกรกฎท่านนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องของการงานนะคะ เรื่องของชัยชนะ เรื่องของการแก้ไขตั้งแต่จุดเริ่มต้นยันถึงปลายยอด จะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะสะสางปัญหาก่อนเสมอๆ คนนี้จะเป็นคนรอบคอบมากๆเลยนะคุณจะสามารถป้องกันมันได้ก่อน คุณจะรู้จุดมันก่อนว่า อ๋อ ตรงนี้คือต้นเหตุของมัน คุณจะตัดไฟเสียแต่ต้นลม เพราะคุณอยู่ในจุดที่ 6 ไม้เท้านะคะ ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเป็นเจ้าของกิจการ เป็นสิ่งที่ทำอะไรแล้วสำเร็จ มีแต่คนปลื้ม มีแต่คนปิติกับคุณ มีแต่คนยินดีกับคุณ ต้องมีความสำเร็จประจำตัวของคุณนะ แล้วก็มีคนชื่นชมในละแวกของคุณนั้นๆนะคะ ตัว judgment มันสิ่งคาดหวัง หมายถึงว่าส่องมาที่ฉันเลย ฉันอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหน มันดีจริงนะ มีการพัฒนาใหม่ๆเสมอๆ และไอการพัฒนาของเขาเนี่ยมันอยากให้มันเปิดเผยไปเลย ให้รู้กันโดยทั่วไปให้โด่งดัง เพราะว่ามันมีแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นการสร้างสรรค์ผลงาน เขาอยากโชว์ เขาอยากให้คนเนี่ยเห็น เขาอยากให้คนเนี่ยได้รู้ว่าเขาปรับปรุงแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วแก้ไขแล้วมันถูกแล้วคุณสามารถที่จะหาทางออกร่วมกับทุกๆคนได้ โดยการเจรจาโดยการคุยติดปัญหาใดๆก็แล้วแต่คุณจะแก้ไขได้ถูกจุดถูกทางกับมันเลยนะคะไม่มีการที่ว่าจะไปผิดทางไม่มีคุณแก้ไขตรงจุดเป๊ะแล้วเราตัดปัญหาตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมคะมันจบค่ะตรงนี้แหละทุกคนนะคะมันสามารถจะผิดพลาดกันได้เพราะเราไม่รู้ไอ้ก้าวข้างหน้าเนี่ยใครขุดหลุมดักคุณก็กลับไปแก้ไขมันได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยคุณได้หนึ่งไม้เท้างานทั้งหลายโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าเปิดกิจการใหม่คุณก็จะมีแต่ทรัพย์อะทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นคิดอะไรใหม่ๆหรือไอเดียใหม่ๆมันบรรเจิดอะคุณก็เอามันออกมาเลยซึ่งมันดังอะไอเดียอันเนี้ยหรือเป็นการปรับปรุงแก้ไขไปในทิศทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานหลากหลายอาชีพได้เริ่มต้นด้วยการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆมันลงไปแล้วคุณก็นำออกมาเสนอเป็น judgment โดยการเปิดเผยว่ามีงานอะไรแบบไหนยังไงทำอะไรแล้วมันได้อะไรจะก้าวหน้าเป็นที่น่าพึงพอใจคุณมากๆวันนี้ต่อให้คุณต่อสู้ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังเป็นผู้ชนะเป็นเจ้าของกิจการต้นสายปลายเหตุมันมีไงฮะคุณแก้ได้ถูกแล้วคุณทำได้ถูกต้องหมดทุกสิ่งทุกอย่างไงคุณบากบั่นยังไงเราก็ถึงหัวแถวอยู่แล้วเพราะเรายังไปแค่นิดเดียวเองเพราะมันจะไปตามลำดับขั้นตอนนะคะชาวราศีกรกฎท่านเนี้ยคือพัฒนาตัวเองตลอดเวลาแล้วก็แก้ไขแล้วก็ดูจุดไหนมันบกพร่องหรืออะไร แก้ไขปัญหาก่อนที่มันจะเกิดซะด้วยซ้ำแต่ถามว่าพออุบัติเหตุในชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยถามว่าเราเป็นยังไงเรามีสติไงฮะเราจะรู้ว่าอุบัติเหตุตรงนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรวะเราก็จะแก้ไขตรงจุดพอดีมันก็จบเราแก้ของเราเราพลาดของเราเราจัดการของเราไม่ต้องวุ่นวายกับใครได้ไพ่ไม้เท้ามาแล้วเนี่ยยังไม่จบยังได้ The Empress มาอีกคุณเนี่ยคือคนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้หรือว่าทำให้คนทุกคนเนี่ยมีงานทำหรือคุณเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดีก็ได้เช่นกันนะคะและที่สำคัญนะคุณจะเป็นคนที่ปลูกฝังให้คนเนี่ยรักอาชีพการงานทุกชนิดเนี่ยฉันอยากให้ทุกคนเนี่ยมีงานและรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองคือความเป็นแม่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีอยู่มีกินไงอยากให้ทุกคนเนี่ยเรามีหน้าที่อะไรเราทำสิ่งนั้นเราเชื่อเลยว่าเราจะไม่ตกงานก็หรอกนะเรารักษาอาชีพของเราใครมีปัญหาเข้าไปช่วยเหลือคุณสามารถไปอธิบายว่าทำยังไงให้เขาเข้าใจในอาชีพนั้นๆนะคะเอื้ออาทรกับทุกคนให้ด้วยความหวังดีนะแต่เราไม่ได้บังคับเขาไงฮะเราทำงานของเราเองลองนึกความเป็นเจ้าของของกิจการของแต่ละคนนะคุณจะรู้สึกยังไงฮะผิดพลาดให้น้อยที่สุดใช่ไหมฮะนั่นแหละค่ะค้าขายก็เถอะนะคะถ้าคุณรักในอาชีพของคุณเนี่ยคุณก็ต้องดูแลการค้าขายให้ดีแมสถุงมืออย่าลืมนะคะฉันถูกต้องไหมที่ฉันแก้ไขแล้วเนี่ยเราตอบให้คุณฟังเดี๋ยวนี้เลยนะคะว่าดีคุณเห็นไพ่แต่ละตัวนะคุณเนี่ยจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ต่อไปนะคะชาวราศีกรกฎต่อไปนะคะใบสรุปเลยเนี่ยได้ราชาเหรียญเป็นคนหัวการค้ามีการวางแผนมีการมองโลกแห่งความเป็นจริงสร้างเงินด้วยตัวของเขาเองเขาจะเป็นคนที่มุมานะและเอาจริงเอาจังกับชีวิตเขามากๆสร้างเนื้อสร้างตัวเก่งมากคุณดูระดับการสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาเองสร้างมาจากลำพักน้ำแรงขั้นเขาเนี่ย6ไม้เท้านะจนถึงขั้นเป็นมหาเศรษฐีเลยเห็นไหมคะเขามีสมองที่เขาคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่มันเจริญเติบโตมันมีเงินมีทองมันทำแล้วมันเจริญรุ่งเรืองเก็บเงินไปตามความสามารถแล้วก็โอกาสของตัวเองความมั่นคงจะเกิดจากการพยายามทำอย่างมุมานะเขาก็จะใส่งานของเขาเนี่ยเกินร้อยใครก็ต้องเห็นน่ะนำขบวนให้คนเนี่ยทำมาหากินและมีการมีงานทำชี้อาชีพให้คนเนี่ยได้มีอาชีพต่างๆเหมาะสมกับคนนั้นๆนะคะทำงานเนี่ยเขาทำอย่างเต็มร้อยเขาไม่ได้ทำแบบว่ากักเอาไว้เลยทำอะไรรับผิดชอบเต็มที่ต่อหน้าที่ฉันไม่เคยพลาดรายได้และการเงินอย่างมหาศาลรอคุณอยู่ในวันข้างหน้าหรือบางคนวันนี้คุณก็เป็นราชาเหรียญแล้วก็ได้นะคะเปิดเผยให้คนเขาได้รู้สักทีว่าฉันน่ะคิดดีนะฉันไม่ได้คิดไม่ดีฉันอยากให้ทุกคนได้เท่าเทียมกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินหรือฐานะที่มั่นคงหรือสุขภาพหวังสิ่งใดนะคุณจะได้สมหวังดังปรารถนาคุณทุกๆประการเลยแก้ไขปัญหาได้หมดเลยขอบคุณค่ะ